สวัสดีครับ ครั้งนี้กลับมาที่ซีรีส์ Angel Number นะครับ ตามความเชื่อก็คือว่าจักรวาลส่งสัญญาณให้คุณอยู่เสมอ และการส่งตัวเลขซ้ำๆกัน หรือมีแพทเทิร์นบางอย่าง จะทำให้คุณสังเกตได้ง่าย เรียกว่า Angel Number วันนี้มาว่ากันที่ตัวเลข 2 22 222 และ 2222 นะครับ บทนี้ถ้าจะให้คำนิยามก็คือ burst your gifts out into this world ก็หมายถึงว่าให้แสดงความสามารถของคุณออกไปให้โลกได้เห็นนั่นเอง เลข 2 คือตัวเลขแรกที่มีพลังงานแบบเพศหญิง หรือ feminine energy และความเป็นแม่ นั่นคือการร่วมมือความสามัคคี ความปรองดองและความสมดุล เลข 2 หลักๆเป็นเรื่องของการที่ถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะต้องนำพรจากสวรรค์ที่ได้รับมาเพื่อมอบบางอย่างให้แก่โลก เชื่อในเรื่องของปัญญาญาณของตนเอง ไม่ต้องร้อนรน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อย่างไรก็ดี ลักษณะการซ้ำกันของเลข 2 ในแต่ละรูปแบบก็ยังมีความต่างกันอยู่ตามนี้ครับ ตัวเลข 22 จักรวาลต้องการจะบอกว่าออกจากคอมฟอร์ตโซนได้แล้ว สิ่งที่คุณอาจไม่รู้และไม่เชื่อมั่นก็คือ ตัวคุณเองมีความสามารถ แต่ความกลัวได้ฉุดรั้งคุณเอาไว้จากภารกิจที่ควรทำ จงทำอะไรก็ตามที่ทำให้หัวใจของคุณเบิกบาน จนหัวใจสามารถร้องเพลงออกมาได้ อย่ากลัวความล้มเหลวผิดหวัง ถึงมันจะเกิดขึ้น นั่นเป็นเพราะคุณจำเป็นต้องเรียนรู้บทเรียนบางอย่าง ความผิดหวังเล็กๆ จะนำไปสู่ความสมหวังที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฝันใหญ่และลงมือทำซะ ตัวเลข 222 หมายถึง จงหันมาใส่ใจตัวเองให้มาก มุ่งหน้าที่จะทำตามความฝัน ไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรก็ตามที่บังเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ ให้คิดทุกอย่างในเชิงบวก เพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆทั้งหลายให้เข้ามาสู่คุณ เวลาที่คุณมีความคิดที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง เป็นเรื่องจำเป็นมากๆที่คุณจะต้องมีความรู้สึกที่ดี เพราะเมื่อคุณอยู่ในความรู้สึกเชิงลบ มีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจลงมือทำในสิ่งที่ไม่เกิดผลดี หรือแม้จะไม่ต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญใดๆก็ตาม การใช้ชีวิตประจำวันของคุณก็อาจจะไม่ได้มาจากด้านที่เป็นจริงในตัวคุณก็ได้ ความวิตกกังวล หวาดกลัว หรืออะไรก็ตามในแง่ลบกำลังพาให้คุณออกจากเส้นทางที่ควรจะเป็น ซึ่งคือภารกิจของชีวิต ใส่ใจทุกความคิดเสมอ เมื่อตัดสินใจทำอะไรให้อยู่ในความศรัทธา ความหวัง ความเชื่อ และความรัก 222 ส่งสัญญาณให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อว่าความฝันของคุณจะต้องมาถึงแน่ๆ เป็นเรื่องของภารกิจของคุณต่อโลกใบนี้ ให้กลับมาถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญต่อตัวคุณ และให้คุณเพียงคนเดียวไม่ใช่ใครอื่น เพราะการที่คุณมองตัวเองแบบใด สำคัญกว่าการที่ผู้อื่นมองคุณมากมายนัก ถ้าตัวคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ผู้อื่นก็จะไม่เชื่อมั่นในตัวคุณเช่นเดียวกัน จักรวาล เทวดา นางฟ้าทั้งหลายล้วนอยู่รายรอบคุณ 222 คือข้อความที่บอกว่า พวกเขากำลังปกป้องคุณอยู่ พวกเขาทุกคนล้วนศรัทธาในตัวคุณ จึงเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องศรัทธาในตัวเองได้แล้ว อธิษฐานเพื่อขอความช่วยเหลือ คำใบ้ สัญญาณ กล้าทำในสิ่งที่คุณฝันมาตลอดแต่ไม่กล้าลงมือทำ จงอ่าน ฟัง อยู่รายรอบสิ่งหรือผู้คนที่มีพลังในทางบวกเสมอ ตัวเลข 2222 คุณมาถูกทางของการเข้าสู่ความสมดุลแล้ว เมื่อเลขนี้ปรากฏเป็นสัญญาณว่าคุณมีทุกสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีอยู่ในตัวเองแล้ว คุณทำงานหนักสม่ำเสมอต่อเนื่อง จึงสามารถผ่านได้ทุกปัญหาอุปสรรคความท้าทาย คุณมีพลังที่แข็งแกร่งอยู่ในกาย รอคอยที่จะแสดงตัวออกมา เมื่อคุณสามารถเชื่อมั่นได้ สิ่งอัศจรรย์จะบังเกิด ชีวิตของคุณอาจไม่ใช่เส้นตรงสู่ความสำเร็จอย่างง่ายดาย มีหลายครั้งที่คุณอาจพบทางแยก ทางโค้งหรือทางขรุขระบ้าง แต่ทุกสิ่งที่ได้พบมาคือพรอันประเสริฐที่ได้ถูกออกแบบมา ให้คุณได้มุ่งไปสู่จุดหมายที่เหมาะสม เพื่อนำพาไปสู่ระดับต่อๆไป อย่าลืมว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของพระแม่ไกอา และได้รับการสนับสนุนอยู่แล้ว จงทำหน้าที่ของคุณต่อไป คิด พูด ทำในเชิงบวก แล้วคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากจักรวาล ในตอนนี้คุณอาจมองไม่เห็นภาพใหญ่หรือภาพสุดท้าย ก็ไม่ต้องกังวลไป ทำจิตใจให้ดี ทำไปเรื่อยๆ อยู่กับปัจจุบันแล้วเส้นทางจะค่อยๆเปิดออกมาเอง เอาละครับท้ายนี้เป็นยังไงกันบ้างเลข2ก็ทรงพลังไม่แพ้กับเลข1เลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยเห็นเลข222อยู่เป็นสัปดาห์ใช้เวลาตั้งนานนะครับกว่าจะเข้าใจความหมาย ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่อยากย้ำเตือนว่าการเห็น Angel Number เป็นเรื่องปกติ เราเป็นคนธรรมดาที่สังเกตเห็นสัญญาณเท่านั้น ส่วนท่านใดมีประสบการณ์ในการเห็นเลขเหล่านี้ก็อย่าลืมแบ่งปันให้ได้อ่านกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามซีรีส์นี้จนถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม